เดินชมวิว สะพาน น้ำ ดูน้ำสีน้ำขุ่นเอเล่เลย มุมโน้นด้วย มุมโน้นก็สวยนะ ตรงนี้เป็นทางเดินจ้ะ เราอยู่ที่ Mariestad จ้ะ ทางผ่าน ทางผ่านที่เราไปเที่ยวมา ไปเที่ยวก็ไม่มีอะไรให้เที่ยวดอก ก็เลยมาแวะตรงนี้ ตรงนี้ก็ยังคงเป็น Vänern อยู่จ้ะ เป็นทะเลสาบที่ใหญ่อันดับหนึ่งของ Sweden ทะเลสาบน้ำจืด Vänern พูดถูกไหมเมื่อกี้เนี่ย ทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดใน Sweden ตรงนู้นมีสะพานให้เดิน โอ้ สวยดีจังเลย สะพานสำหรับเดิน ฝั่งนี้เป็นสะพานสำหรับรถ ฝั่งนี้สำหรับรถจ้ะ น้ำก็สีเข้มข้น สีออกน้ำตาลเลยทีเดียว เสียงนกปิดเป็ดน้ำ ย้ายที่ เขาบิน เขาบินไปที่อื่น ดอกไม้ในกระถางเหมือนดอกกระดุมบ้านเราเลยเนาะ อันนี้อยู่ที่ Sweden นะ ดอกไม้ที่ Sweden ตรงนี้ก็เป็นคลองค่อนข้างใหญ่จากคลองเข้ามาในเมือง Mariestad ประเทศ Sweden เด้อจ้า ฝั่งนี้ นี่ก็เป็นทางที่น้ำไหลมาจ้ะ น้ำที่ไหลมาในทะเลนี่ ฟากนู่น ก็สวยดีเนาะ น้ำไหลมาบึ้มบึ้มบึ้มเลย ก็มีบ้านมีห้องพักที่อยู่ติดกับคลอง บรรยากาศแบบชิลมากๆ ตรงข้างตรงข้างสะพานเขาก็ปลูกดอกดาวเรืองไว้ซะสวยเลย ดาวเรืองสีเหลืองสีแดง สีแดงข้างล่างสีเหลืองข้างบน สวยสวย ลมเย็นสบายจ้ะ ถึงยี่สิบองศาไหมก็ไม่รู้ หรือประมาณยี่สิบองศานี่แหละ เย็นๆจะเหมือนหน้าหนาวที่ไทยเลย ตรงนู้นก็มีที่สวยๆเยอะอยู่จ้ะ แต่ว่าเราจะไปหา เราจะไปหาหว่านแห ว่าจะมีปลาหรือยัง ปลาสร้อย ปลาสร้อย ปลาซิว พี่อ้วนเขาจะไปจ้ะ อันนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ก็ฝั่งในเมือง Mariestad จ้ะ มีโบสถ์อยู่ตรงนู้น โบสถ์สวยนะ จะเดินยังไงไม่ให้กล้องสั่น <laughs> เดินยังไงไม่ให้กล้องสั่น พี่อ้วนนั่งรออยู่ในรถจ้ะ สวยงามมากเลย น้ำก็ออกเป็นสีน้ำตาลเลยจ้ะ เพราะว่าน้ำไหลมาจากป่าจากเขาอะไรเงี้ยเนาะ เป็นน้ำที่หมักหมมใบไม้ ใบไม้ใบพืชอะไรประมาณนี้จ้ะ แต่ก็สะอาดนะ ไม่ได้สกปรก ไม่ได้มีกลิ่นจ้ะ เรามาแวะกินข้าว แวะกินข้าวที่ร้านอาหารไทย ร้านอาหารของคนไทยจ้ะ มีอาหารไทยแล้วก็มีซูชิ คืออร่อยมาก ถ้ามา Mariestad อย่าลืมแวะมากินเด้อจ้า ร้านวิไล เดี๋ยวเราอาจจะทำคลิปต่อกันจ้ะ คลิปที่เราไปกินข้าวที่ร้านเขากับคลิปนี้อาจจะทำมาต่อกัน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ สวัสดีจ้า